ปคม.ร่วมสพดสตรนำร่องโครงการประชาสัมพันธ์เตือนภัยหลังจากเกิดเหตุการณ์วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างก่อเหตุกระทำการคุกคามล่วงละเมิดเด็กวัย 16 ปี วันนี้เมื่อเวลา 8 นาฬิกาพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญผบก.ปคม.พร้อมด้วยทีมงานตำรวจหญิงปคม.เดินทางมายังโรงเรียนหอวังเพื่อทำกิจกรรมให้ความรู้และสาธิตการโหลดแอปพลิเคชันเตือนภัยพร้อมทั้งสาธิตวิธีการแจ้งเหตุจริงให้กับเด็กนักเรียนเพื่อแจ้งภัยกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินหลังเมื่อวานนี้มีคดีหนุ่มขับวินจักรยานรับจ้างก่อเหตุใช้มีดคัตเตอร์จี้คอเด็กนักเรียนหญิงวัย 16 ปีหวังล่วงละเมิดทางเพศพร้อมทั้งสาธิตวิธีป้องกันตัวในเบื้องต้นโดยถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ดังกล่าวพลตำรวจตรีวิวัฒน์กล่าวถึงโครงการเตือนภัยให้กับเด็กนักเรียนหญิงและนักเรียนชายที่ทางปคม.เดินหน้าประชาสัมพันธ์ให้กับเด็กและเยาวชนโดยมี QR Code เพื่อง่ายต่อการเข้าถึงของเด็กๆเพียงแค่สแกน QR Code และตั้งค่า SOS ที่มือถือของตนเองและเมื่อหากเกิดเหตุฉุกเฉินหรือมีภัยเด็กหรือผู้ใช้งานเพียงกดแค่ปุ่มเดียวก็สามารถส่งข้อมูลทั้ง location รูปภาพพร้อมเสียงไปยังตำรวจ 191 ตำรวจในพื้นที่หรือบุคคลที่เด็กไว้วางใจในการตั้งค่าก็ช่วยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงที นอกจากนี้พลตำรวจตรีวิวัฒน์ยังกล่าวด้วยว่าทางตำรวจยังได้มีการถอดภาพเหตุการณ์ดังกล่าวว่าคนร้ายใช้ท่าไหนในการบังคับเด็กจนทำให้เด็กได้รับบาดเจ็บที่ข้อมือสอนทักษะการป้องกันตัวเบื้องต้นโดยให้ใช้ท่าก้ามปูให้เรียนรู้นาทีชีวิตเป็นอย่างไร สอนให้ช่วยเหลือตนเองได้ทันเหตุการณ์และที่สำคัญต้องมีสติสัมปชัญญะ
เราเห็นว่า สิ่งอะไรที่จะเตือนภัยให้กับนักเรียนไม่ว่านักเรียนหญิงหรือนักเรียนชาย ซึ่งกลุ่มพวกนี้ต้องเป็น อนาคตของประเทศชาตินะครับก็เลยได้ทำโครงการนะครับปคม.เตือนภัย SOS ขึ้นนะครับโดยเราทำเป็น TikTok แล้วมี QR Code นะครับเด็กๆสามารถเข้าถึงได้เลยนะครับสามารถสแกน QR Code เข้าไปสามารถตั้ง SOS ที่มือถือของตัวเองกรณีที่เด็กมีนะครับ เด็กสามารถตั้ง SOS ได้เลยการส่ง SOS ครั้งเดียวเพียงกดปุ่มเดียวเนี่ยสามารถส่งทั้ง location ทั้งรูปภาพและก็เสียงไปในคราวเดียวกันนะครับส่งไปให้ที่ตำรวจ 191 ส่งไปที่ตำรวจพื้นที่นะครับกี้เราให้สื่อมวลชน test เลยว่าตำรวจ 191 กับตำรวจพื้นที่เนี่ยมาภายในกี่นาที ทั้งหมด มาภายใน 5 นาที 10 นาทีนะครับก็ผลเป็นที่ยอมรับนะครับว่าสามารถที่จะมาช่วยเหลือได้นะครับการกด SOS อย่างเงี้ยสามารถที่จะเป็นประโยชน์ได้ไม่ว่า เรื่องการลักพาตัวในเรื่องการละเมิดทางสิทธิเด็กและสตรีนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้เลยนะครับแล้วยังมี อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมในการช่วยเหลือเราได้ถอดภาพเหตุการณ์เมื่อ2วันเลยว่าคนร้ายใช้ท่าไหนในการบังคับเด็กทำให้เด็กข้อแขนเจ็บนะครับก็มีอยู่2ท่าท่าแรกก็คือท่าจับข้อมือนะครับท่าจับข้อมือก็สอนเด็กๆทุกคนเลยว่าการจะดิ้นให้หลุดเนี่ยให้ดิ้นแบบไหนถ้าดึงมือเข้าไปทำให้ผู้ชายเนี่ย เข้มแข็งขึ้นคือจะบีบรัดขึ้นไม่หลุดหรือสะบัดขึ้นไปข้างบนก็ไม่หลุดนะครับบอกให้เด็กเนี่ยสอนเด็กนักเรียนผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยให้สะบัดหลุดตรงกล้ามข้อเขาเรียกว่ากล้ามปูก็คือตรงนี้ออกมานะครับเรามีการสอนนะครับก็ทำให้เด็กเรียนรู้ว่าหนึ่ง นาทีชีวิตของเขาเนี่ยเป็นยังไงเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองเนี่ย ได้ทันเหตุการณ์ยังไงที่สำคัญคือการมีสติ ที่สำคัญนะครับและอย่างหนึ่งเราจะเห็นได้ว่าใน ที่สหรัฐอเมริกาที่มีข่าวคึกโครมนะครับมีเด็กถูกลักพาตัวไป คนร้ายเก็บมือถือลักพาตัวขึ้นเพื่อเอาไปกักตัวอยู่ อีกรัฐหนึ่งนะครับระหว่างนั้นเนี่ยเด็กไม่มีมือถือแต่เรียนรู้ในเรื่องของสัญญาณมือนะครับก็คือเอาหัวนิ้วโป้เข้าไปแล้วก็กำมือออกมานี่คือสัญลักษณ์ช่วยด้วย ช่วยหนูด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ย ทำให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ย คนที่ขับรถผ่านระหว่างทางเนี่ยเห็นอยู่แจ้งเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ตำรวจสามารถไปช่วยและจับกุมได้ในเวลาต่อมานะครับตรงนี้เองเนี่ยถ้าเด็กมีความรู้เข้าใจเรื่องพื้นฐานความรู้เล็กๆน้อยๆตัวนี้สามารถที่จะช่วยทั้งผู้ปกครองเพื่อนสนิท คนใกล้เคียงได้หมดไม่จำเป็นบางทีมีเหตุชิงทรัพย์ มีเหตุลักพาตัว มีเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับคนเป็นโรคหัวใจช่วยไม่ทันสามารถกดแจ้งมาที่191ได้แจ้ง โรงพยาบาลได้สามารถที่จะช่วยเหลือประชาชน
ด้านนายประวัติสุทธิประภาผู้อำนวยการโรงเรียนหอวังกล่าวถึงโครงการดังกล่าวนี้ว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ให้กับเด็กถือเป็นทักษะชีวิตที่จะช่วยให้เด็กสามารถเอาตัวรอดได้จากสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เชื่อว่านักเรียนจะสามารถนำความรู้นี้ไปขยายผลส่งต่อให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆซึ่งทางโรงเรียนจะทำการประชาสัมพันธ์กิจกรรมในวันนี้ให้ทุกคนได้รับทราบและเรียนรู้นำไปใช้ป้องกันตัวได้จริงเพื่อป้องกันเหตุคุกคามทางสังคมต่อไป ทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน
ครับขอบคุณมากนะครับกิจกรรมในวันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับนักเรียนมากนะครับถือว่าเป็นวิชาทักษะชีวิตที่นักเรียนจะเอาตัวรอดนะครับจากสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มาสาธิตนะครับวิธีการ ใช้แอปพลิเคชันหรือใช้ SOS ว่าจะเอามาใช้ ในสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างไรรวมทั้งสาธิตนะครับเทคนิคการเอาตัวรอดในระหว่างที่อยู่ ในสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์คืออยู่ในระหว่าง ควบคุมตัวหรืออะไรเงี้ยนะครับก็เป็นเทคนิคพื้นฐานผมเชื่อว่า นักเรียนจะได้นำความรู้เหล่านี้นะครับไปขยายผลให้กับเพื่อนๆที่ไม่ได้ร่วมกิจกรรมในโรงเรียนนะครับ ทางโรงเรียนเองก็จะประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมในวันนี้ให้ลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับรวมทั้งโรงเรียนอื่นๆได้นำไปใช้เพื่อเป็นการป้องกันตัวป้องกันเหตุนะครับจากการคุกคาม ทางสังคมต่อไปครับ